ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ไปรำ ให้เปรี้ยวจด
ต้องสิบ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สิบเก้าคนนะ
สวัสดี เอฟ ซี ไปแล้วนะคะป้าดา โวกโวกโวกไปแล้ว
ย่าบอกให้ภาษามาหรือเปล่า
ฮะ มา
หอมนุ่มด้วยนะคะ
แต่เขายังไม่ได้โทรหา เดี๋ยวเขาโทรหา
หนูจะเติมเน็ตต้องเป็นพันหนึ่งไม่มีตังค์ค่ะ
หืม
เติมเน็ต
อะไร
เติมเน็ต โทรศัพท์ถือเครื่อง ให้ภาษาเติมมันในเครื่องที่ยังไล่อยู่เนี่ย
เหรอ มาวันนี้นะ
เน็ตในบ้านก็ไม่มี
งามเลยค่ะ
เป็นสีแดง คุณกำไรคุณนิตยาสวัสดีค่ะ คำเปียวเหรอ เปียวเหรอคำเปียวใช่ไหม
ไว้รวยกินด้วยกันที่ งาน
แต่มันใกล้ครัวกลางนะ <laughs> ไม่ได้
เมนู
มันอยู่ใกล้ๆหน้าบ้านแต่มันไกลครัวกลางนะ
เฮ้ยไม่ไกลแล้วเดินมาเลย
นะอันนั้นเลย
ฮะ
มันไม่มีที่ตั้งแล้วครัวกลาง เต็ม
ดูข้าวจี่ป้าดา
แต่ก็อร่อยดีนะย่า
อร่อยบ่
อร่อย
ข้าวจี่ป้าดา พี่น้องเอ้ยทำประเสประสา มามา ข้าวพอง
เราปลูกไว้แบบนี้
อาคุณรัก
ไม่ต้องวิ่งออกไปตลาดนะคะ
คุณรักบอกว่า ให้ไปรดน้ำ
เดินมาแค่นี้ก็แค่นี้เดียว
ต้น มะม่วงกับ บักสีดาฝรั่งเมื่อวานย่าก็ก็รดอยู่
ลดแล้วจ้า
ให้รด
เมื่อวานเนี่ยย่าลดแล้ว
เออ
เพราะว่าลุงช่างบอกว่าให้ลด แต่เมื่อวานเนี่ยเขาลดลดทุกวันบ่หรือว่ายังไง
เขาก็รดทุกวันถ้าเราเช้าเราไม่รดเย็นเราก็ต้องรด
อ๋อต้องเย็นต้องลด
รถข้างหลังนะคะ
อ่ะ เอฟ ซี ถ้าไปที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ถึงแล้วเหรอป้าที่บ้านเลยแต่ดึกคุณบอก
ได้สี่สิบสามในช่างลุงช่างบอก ให้ประมาณสี่สิบแปดสี่สิบเก้าอะไรเงี้ยให้ลงเลย
อ๋อ อ่ะ มาค่ะ
ไลฟ์นี้ก็ไปที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เอฟ ซี
เอฟ ซี นะคะ มากินข้าวพอง แล้วก็มากินข้าวจี่
สวัสดีค่ะ
ข้าวจี่ป้าดา
ฝากไปดูคลิปให้ด้วยนะคะเอฟ
ใส่เม็ดทานตะวัน
ซีจ้า
อ่ะ อืม
ไม่ชอบกินนี่เนี่ย
ไม่ชอบเหรอ ชอบแบบไหน
ชอบข้าวโป่งข้าวนั้นอะ ข้าวเหนียว
อ๋อหมดแล้ว
เออ
หมดแล้ว ข้าวน่ะ ค่อยเอามาหมดแล้ว
ทำคลิปสวนผักให้
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่
แล้วลูกกุญแจอยู่อยู่ตรงไหน
อยู่ที่เก๊ะ
เก๊เหมือนเดิมเหรอ
เก๊ะเหมือนเดิม อันนี้นะคะ เอฟ ซี มะขามนะคะ สั่งได้นะคะ กด ให้แล้วเดแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะย่าอาชี มาทานมากค่ะ ข้าวโป่ง น่าทานมากค่ะจ้า มาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มา ประกาศ ขายมะขาม
ประกาศ
ประกาศขายมะขามค่ะ ยูโรบอกประกาศขายมะขามค่ะ ประกาศขายมะขาม ขายมะขามนะคะ ประกาศขายมะขามด้วย นะคะ เดี๋ยว สักหน่อยเดี๋ยวย่าจะลงไลฟ์แล้วก็จะไป รดน้ำมากดให้แล้วเด้อแล้วค่ะ ขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ก็ประมาณทุ่มทำงาน
อืม
เราจะไป ทำคลิปด้านหลังกันนะคะคลิป
เราจะ เราจะไม่ท้อได้แต่เราไม่ถอยนะคะ เราก็ ขายต่อไปนะคะ ทำมาหากินต่อไปเนาะนะคะ ถึงจะ มันจะ แบบสะงักหนึ่งนิดนึงนะคะ แบบเขาจะมาบอกแล้วย่าก็ตกใจนะคะ ถึงกับนอนไม่หลับทั้งคืนนะคะ แต่เราก็ สตินะคะ แล้วก็ สติมานะคะ เราก็ สู้ต่อไปนะคะเนาะ เอฟ ซี นะคะก็ได้ เอฟ ซี นะคะกำลังใจจาก เอฟ ซี นี่แหละนะคะที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ย่าแล้วก็ สั่งซื้อมะขาม แล้วก็มะขามแล้วก็เบี้ยผักหวานแล้วข้าวเหนียวนะคะก็เรา ก็สู้ต่อไปนะคะ นะคะ เมื่อก่อนนะคะ จะเรื่องนี้เขาจะตรวจสอบอะไรนะคะเราไม่รู้เนาะไม่ถือว่า ไทยบ้านนอกเด้ออ๋อไทยบ้านนอกเด้อ ไทยบ้านไทยบ้านนอกเด้อ เอาซ่องไทยบ้านนอกวะนี่ พี่พี่ชัยนะคะพี่ชัย สั่งได้นะคะมะขาม ย่านะคะสนใจมะขามหวานนะคะพันธุ์อันนี้พันธุ์สีทองมันหมูนะคะ เอฟ ซี สองร้อยบาทรวมส่งนะคะเรามีบริการเก็บปลายทาง โลเท่าไหร่คะมะขามสองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาทนะคะรวมส่งนะคะ
ย่าขอพวกเน่าหน่อยเด้อย่า
เออเอาไหมแกงเพอ
แกง ดอกมะอูเฮ็ดสองดอก
<laughs> เฮ้ยเหรอ
เฮ็ดอันนางฟ้า
ว่า
นอกสองดอกมันไม่ได้หลาย
มันไม่ได้ทั้งพุนเห็นได้ก็ได้เท่านี้ล้ามดอก
บอก
อ๋อรักหน่อ
เฮ็ดเอาก่อน
แล้วผมมันยังไม่อ้อ
ดอก
ลูกก็ถามนะ มะขาม มะขามเอซี ถ้าไหนสนใจมะขามก็ สั่งได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันหมู นะคะมันหมูมันหมูซะส่วนมากนะคะ เอฟ ซี เนี่ย อืม